สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในเกมลอสตาอีกแล้วแน่นอนว่าเรามาเปิดกล่องกล่องน่ารักน่ารักไอเราก็ดวงดีกัด้วยสงสัยมันจะได้ต <c oughs> ืบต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 ืบ

哎，哇喂，哇喂，你。 อันดับหนึ่งของไทยแล้วคุณ e ผู้ชมแน่นอนว่าขออยู่สักสักสิบนาทีก็ยังดีเดี๋ยวก็จะมีคนมาแซงขอแอคสักสักสิบนาทีนะรักก่อนสักวนนี้ก็คงมีประมาณนี้นั่นเองนะครับไว้เจอกันใหม่เช้ากันนะครับผม